ทำงานไม่ทัน แก้อย่างนี้สวัสดีครับ ผมวินวังนะครับ และคุณกำลังฟังช่องมีเป็นล้านเลยหรือพี่ ช่องจะทำให้คุณพร้อมที่จะเงินล้านมากขึ้นนะครับผม การทำงานครับยิ่งเราขยันทำงานมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะยิ่งได้เลื่อนขั้นใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะได้เงินเดือนเพิ่มอาจจะได้ OT เพิ่มทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บมากขึ้น แต่ทีนี้ครับก่อนจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยผมอยากให้หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะบอกผมด้วยซ้ำว่าให้ย้อนกลับมาก่อน งานประจำทุกวันกูเนี่ย <laughs> กูยังทำไม่ทันเลยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับผมเลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าผมเนี่ยมีวิธีแก้มีวิธีทำให้มันดีขึ้นยังไงกับประสบการณ์การทำงานไม่ทันนะครับซึ่งคิดว่าทุกๆคนครับตั้งแต่วัยเรียนจนถึงไปทำงานถึงพวกเราเนี่ยหลายๆคนหลายๆวัยเนี่ยก็ได้เจอปัญหานี้มาทั้งนั้นครับรวมถึงผมเองด้วยก็ตามทีนะครับว่าบางทีเนี่ยเราก็ประสบปัญหาครับการทำงานไม่ทันทำยังไงยังไงก็ไม่ทันครับงานมันสุมหัวมันจะล้นทะลักออกมาจากตัวแถมเจ้านายหรือลูกค้านะก็ยังจะมาสั่งงานเพิ่มอีกทีเนี้ยมันจะแก้ไขยังไงถูกไหมครับในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์บางส่วนของผมนะครับผมให้เพื่อนๆหรือว่าทุกคนได้นำไปพิจารณานำไปปรับใช้กันในทุกคนครับว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าซึ่งตัวผมเองลองจากคิดแบบนี้วิธีแบบนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่ามันดีขึ้นนะครับผมวิธีนี้นะครับผมได้มาจากหนังสือเรื่อง Seven Effective People นะครับหรือ 7 ผู้ทรงประสิทธิผลยิ่งอะไรประมาณนี้ครับซึ่งแต่งโดย Stephen Covey ครับมันมีบทหนึ่งครับที่เขาพูดถึงเรื่องการจัดลำดับความสำคัญการจัดลำดับการทำงานให้มันเข้ากับเป้าหมายเข้ากับจังหวะของชีวิตเรามากขึ้นเนี่ยครับผม ซึ่งคอนเซปต์นะครับเขาจะแบ่งออกมาครับว่างานเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4ประเภทครับดังนี้นะครับประเภทแรกก็คืองานที่สำคัญและเร่งด่วน นะครับประเภทที่2ก็คืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ประเภทที่3ก็คืองานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน ส่วนประเภทที่4ก็คืองานที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนนะครับเรามาลองดูที่งานประเภทแรกก่อนนะครับงานประเภทแรกก็คืองานที่สำคัญและเร่งด่วนครับงานนี้นะครับคืองานที่เราจำเป็นต้องทำครับถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตครับผมอย่างเช่นงานที่เราจำเป็นจะต้องทำทุกวันไม่งั้นจะไม่มีรายได้สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำจริงๆกิจกรรมที่เราแบบถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยเราจะอยู่ไม่ได้เลยครับอันนี้คืองานที่สำคัญและเร่งด่วน ส่วนงานประเภทที่2ครับก็คืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนงานประเภทนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับว่าเป็นงานเตรียมพร้อมครับเตรียมที่จะเจอปัญหานี้ก่อนเราถึงทำการแก้ไขวางระบบแบบนี้ก่อนหรือว่างานในการรีเสิร์ชข้อมูลครับอย่างเช่นเราจะไปลงทุนหรือเราจะศึกษากิจการอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเราจะเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่เร่งด่วนมากในช่วงเวลานั้นเหมือนคล้ายๆกับเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะเจอกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมส่วนงานอย่างที่3ก็คืองานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนส่วนใหญ่งานแบบนี้มันจะเป็นงานแทรกครับอย่างเช่นเรากำลังทำงานอยู่ดีๆก็มีสายนี้โทรเข้ามาและเราก็ต้องรับมือถือกิจกรรมแบบนี้จะเป็นกิจกรรมแทรกครับหรือว่าอย่างเช่นการเช็คอีเมลที่ไม่สำคัญต่างๆนานาครับอันเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นงานที่แบบ เราสามารถประวิงเวลารอไปก่อนได้แต่ว่าหรือว่าเราเลือกที่จะทำณเวลานั้นเลยก็ได้ครับอันเนี้ยแปลว่ามันยังไม่สำคัญมากพอที่คุณจะต้องทำอย่างเร่งด่วนณตอนนั้นเลยครับส่วนงานประเภทที่4ก็คืองานที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนอันเนี้ยคืองานอดิเรกครับงานที่คุณจะทำผ่อนคลายชิลๆชาร์จพลังที่ก่อนที่คุณจะกลับมาทำงาน1 2 3ต่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยสตีเฟนเขาบอกว่า บุคคลส่วนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอยู่2ประเภทจะเป็นอยู่ทั้งหมด3ประเภทครับประเภทแรกก็คือประเภทที่มีงานหนึ่งเนี่ยล้นออกมาเต็มไปหมดเลยคือทั้งชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยงานหนึ่งเลยก็คือล้วนแต่เป็นงานที่สำคัญและเร่งด่วนทั้งนั้นคือคุณต้องทำตลอดเวลาแหละไม่งั้นคุณจะอยู่ไม่ได้แล้วคุณจะชีวิตคุณจะอุดมไปด้วยตารางงานแบบเนี้ยจนล้นออกมาไปหมดครับส่วนเวลาที่คุณเหลือมันก็จะกลายเป็นงาน4ครับเพราะว่าหลังจากที่คุณทำงาน1จนกระทั่งคุณแบบโอ้โหความเครียดล้นออกมาจากตัวแล้วอ่ะพอจบจากช่วง stage นั้นอ่ะคุณจะไม่มีแรงเหลือไปทำงานอื่นแล้วครับต่อให้เป็นงานที่2ก็ตามคุณจะไม่มีเวลาไปทำงานที่2ก็คืองานเตรียมพร้อมครับชีวิตคุณจะเผชิญกับวิกฤตตลอดเวลาแล้วส่วนเวลาที่เหลือคุณจะทำได้แค่งาน4ครับก็คือคุณจะไปต้องผ่อนคลายแล้วเพราะว่าคุณรับความเครียดมากเกินไปครับ วิธีแก้นะครับเขาบอกว่าวิธีคนที่เจอ1บ่อยๆเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงกิจกรรมบางกิจกรรมครับเพราะว่าบางกิจกรรมที่คุณคิดว่าเป็นงาน1เนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นงาน3ก็ได้ครับคุณอาจจะต้องแยกแยะว่างานไหนเนี่ยมันจำเป็นและก็สำคัญที่ต้องทำจริงๆหรืองานไหนที่มันประวิงเวลาได้พอคุณคัดออกมางานบางส่วนที่เป็นงาน3เนี่ยซึ่งงาน3บางงานคุณอาจจะรวบทำทีเดียวให้จบเลยก็ได้ไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นงานแทรกตลอดเวลาที่คุณกำลังทำงานหนึ่งครับอย่างเช่นเขายกตัวอย่างครับอย่างเช่นการเช็คอีเมลคุณอาจจะรวบเวลาในการเช็คอีเมลเช็ค message เช็คข้อความต่างๆรวดภายอยู่ในเวลาแล้วก็ทำทีเดียวให้จบครับหรือว่างานบางงานคุณอาจจะแบ่งให้กับคนอื่นทำก็ได้นะครับผมคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างก็ได้อาจจะแบ่งบางส่วนที่จะทำให้ลูกน้องคุณทำหรือให้ผู้ช่วยคุณทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะครับผมซึ่ง วิธีนี้จะทำให้งานหนึ่งของคุณทุเลาลงได้บ้างครับแล้วก็อย่างประเภทที่2ครับก็คือจะเป็นประเภทที่เต็มไปด้วยงาน1แล้วก็งาน3ครับซึ่งผมเชื่อว่าส่วนใหญ่นะครับของทุกคนที่เจอปัญหารวมถึงตัวผมเองก็เคยเป็นนะครับคือมันจะมีงาน1แล้วก็งาน3คืองานที่ดูเร่งด่วนไปหมดแต่มันไม่ได้สำคัญซะทุกงานครับซึ่งตรงจุดนี้ผมเคยเป็นมาก่อนครับซึ่งวิธีแก้อันเนี้ยก็จะเป็นวิธีเดียวกับวิธีที่ผมบอกไปครับก็คือมอบหมายงาน3ให้กับคนอื่นทำหรือว่าหาทางทำรวบให้มันจบภายในรวดเดียวจะได้ไม่ต้องเสียเวลาใช้ในการเยอะเกินไปเป็นต้นนะครับผมโอเคนะแล้วก็อย่างที่3ครับก็คือคนที่เต็มไปด้วยงานที่4ครับคนที่เต็มไปด้วยงานที่4เอาง่ายๆก็คือคนขี้เกียจแหละครับครับผมก็คือคนที่เต็มไปด้วยงานที่4คือคุณจะมีชีวิตที่สุขสบายครับแต่ถ้าคุณพอใจที่จะอยู่ใน stage เนี้ยผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าอะไรคุณครับก็ถือว่าเป็นวิถีใครวิถีมันนะครับผมเป็นบริบทของแต่ละคนไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในตารางงานที่4เต็มไม่หมดเนี่ยจะเป็นงานอดิเรกแต่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำให้ชีวิตเนี่ยมัน ก้าวหน้าขึ้นมันมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือว่าอยู่ในที่ที่มีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นมี branding มากขึ้นครับคุณก็ต้องคิดว่า ไอ้บรรดางาน4ที่คุณทำเนี่ยมันมีงานไหนที่มีผู้คนที่ตอบโจทย์บ้าง สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้บ้าง generate ไปเป็นการสร้างรายได้บ้างอย่างเช่นบางคนอาจจะชอบเล่นเกมน้องๆหลายคนอาจจะชอบเล่นเกมอาจจะลองเอาช่วงเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นในการ cast เกมดูไหมเผื่อจะมีคนมาติดตามเราแล้วก็คอยพัฒนาวิธีการเล่นวิธีการ contact กับผู้คนที่มาติดตามให้มันดูสนุกขึ้นให้มันดู mass มากขึ้นจะได้มีคนมาติดตามแล้วก็อาจจะมา donate อาจจะเพิ่ม Subscribe ในช่องที่เราทำแล้วก็อาจจะเติบโตไปเป็นรายได้ต่อไปอนาคตแบบนี้เป็นต้นได้หรือไม่คือพยายามเปลี่ยนงาน4เนี่ยให้มันกลายเป็นงาน2มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่เต็มไปด้วยตารางงานที่4ซึ่งผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นช่วงในวัยเรียนหรือว่าคุณกำลังว่างงานอยู่อะไรแบบนี้เป็นต้นเขาก็เป็นข้อแนะนำอย่างหนึ่งครับส่วนสุดท้ายนะครับสิ่งที่เขาแนะนำว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นมากที่สุดที่ทำให้ชีวิตเนี่ยพัฒนาไปมากขึ้นแล้วก็มีการเติบโตมากขึ้นก็คือตารางงานของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยงานที่2ครับก็คืองานที่สำคัญแต่ว่าไม่เร่งด่วนครับอย่างเช่นงาน research งานเตรียมพร้อมงานที่คุณเนี่ยไม่ต้องเร่งด่วนแต่ว่าใช้เวลาในการพัฒนาคุณภาพในการพัฒนา skill พัฒนาฝีมืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งถ้าเกิดตารางงานของคุณเน่ะเต็มไปด้วยงานที่2ที่ครอบคลุมในทุกๆบริบทของชีวิตแล้วเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีงานที่1แล้วก็งานที่3มากเกินไปครับจะเต็มไปด้วยการเตรียมพร้อมและคุณจะสามารถควบคุมมันได้ครับคุณจะสามารถจัดวางงานนี้ทำในเวลานี้ได้ส่วนงานนั้นทำในเวลานั้นได้ให้เหมาะสมกับบริบทชีวิตคุณในช่วงจังหวะเวลาต่างๆครับและพอคุณสามารถควบคุมได้แล้วคุณก็จะวัดผลมันได้ครับว่างานที่คุณทำในแต่ละงานนั้นน่ะมันสามารถทำให้ดีขึ้นได้หรือเปล่าหรืองานบางงานคุณอาจจะไม่ถนัดจริงๆก็อาจจะไปโยนให้คนอื่นทำหรือว่าคุณอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้ถ้าเกิดว่าลองไปสักพักแล้วเป้าหมายนี้มันไม่ใช่ของคุณจริงๆอ่ะคุณก็อาจจะโยกย้ายไปทำอย่างอื่นแทนก็ได้ซึ่งสิ่งที่ทำให้สามารถทำให้คุณทำแบบนี้ได้มันต้องเป็นงานที่2ครับก็คืองานที่ไม่เร่งด่วนถูกต้องไหมครับซึ่งวิธีการที่คุณจะเป็นอย่างนี้ได้อะคุณจะต้องพยายามควบคุมงานที่1น่ะให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผมรู้ดีครับว่าชีวิตจริงๆของเราเนี่ยมันบางอย่างน่ะมันก็ต้องทำจริงๆครับถ้าคุณต่อให้คุณเป็นเจ้าคนนายคนแล้วอ่ะคุณก็ต้องทำตาม research ลูกค้าอยู่ดีถูกไหมครับความต้องการของลูกค้าเนี่ยก็ต้องมาก่อนเสมอเพื่อที่ให้คุณตอบโจทย์แล้วก็มีรายได้จะได้ไม่เสีย branding ของบริษัทรวมถึงตัวคุณเองได้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดคุณยังเป็นพนักงานอยู่ในตำแหน่งที่ยังไม่สามารถบริหารใครได้คุณก็ต้องรับคำสั่งจากเจ้านายถูกไหมครับคุณก็ต้องตอบโจทย์ตรงนี้แต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือควบคุมให้งานหนึ่งเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ครับแล้วก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำเป็นงาน2ก็คืองานเตรียมพร้อมงาน research งานพัฒนา skill ต่างๆให้มันมากที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นไปได้ครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรุปงานคร่าวๆนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับ งาน 1 ก็คืองานที่สำคัญและเร่งด่วนเป็นงานวิกฤตนะครับผม ควรจะ ควบคุมให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ส่วนงานที่ 2 ก็คืองานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน เราควรจะเน้นงานนี้ให้มากที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะได้ควบคุมจังหวะชีวิตของเราเองได้ ส่วนงานที่ 3 ก็คืองานที่สำคัญแต่ว่าไม่เร่งด่วน งานนี้ควรจะกำจัดออกครับ เป็นงานที่อาจจะทำรวดเดียว หรือว่าส่งให้คนอื่นทำเพื่อประหยัดเวลาของคุณนะครับ ส่วนงานที่ 4 ก็คืองานไม่สำคัญแล้วก็ไม่ได้เร่งด่วน ส่วนตรงนี้จะเป็นงานอดิเรกนะครับผม คุณก็ต้องมาดูว่างานตรงนี้เนี่ยสามารถไปปรับไปเปลี่ยนเป็นงานที่ 2 ได้ไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผม สรุปนะครับ สิ่งที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยถามว่าเอาไปทำตามแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นทันทีได้เลยหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ครับ <laughs> มันจะไม่ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีครับ ผมลองกับตัวเองแล้วนะ แต่ผมสัญญากับคุณได้ว่าอย่างน้อยมันจะดีขึ้นครับมันจะทำให้คุณรู้ว่าอย่างน้อยสิ่งที่คุณทำอยู่มันคืองาน 1 2 3 หรือ 4 แล้วคุณจะพยายามจัดวางให้มันเหมาะสมมากขึ้น ชีวิตมันจะค่อนข้างเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเปลี่ยนภายในชั่วข้ามคืนครับ แต่ผมบอกได้ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ไปตามบริบทในแต่ละอย่างในจังหวะช่วงชีวิตของคุณครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปครับ งานบางงานเนี่ยคุณจะสามารถเปลี่ยนจาก 1 มาเป็น 2 ได้ แต่บางอย่างบางบริบทชีวิตของคุณจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ต้องเป็น 1 ครับ บางทีคุณก็ต้องรับมือจากวิกฤตที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้ แต่สิ่งที่ผมบอกก็คือคุณสามารถควบคุม ได้เฉพาะสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ ก็คือควบคุมตารางเวลาของตัวเอง ควบคุมว่าตัวเองเนี่ยจะ treat กับงานเนี้ยอยู่ในระบบไหน 1 2 3 หรือ 4 ทำให้คุณสามารถควบคุมจัดการให้มันได้เหมาะสมมากขึ้น จากคำแนะนำที่ผมบอกคุณไปก่อนหน้านั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะมาแนะนำคร่าวๆว่าการทำงานไม่ทันน่ะสามารถแก้ไขได้โดยการจัดวางประเภทของงานแบบนี้ และพยายามลดพยายามเพิ่มให้เหมาะสมให้เป็นไปตามสิ่งที่คุณควบคุมได้แบบนี้นั่นเองนะครับผม สุดท้ายดีนะครับ หากใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาบอกกันได้ครับ อาจจะไม่เห็นด้วยกับผม หรืออาจจะมีวิธีที่ดีกว่า หรืออาจจะแชร์ประสบการณ์ของคุณ จากการจัดการตารางงานแล้วมันทำให้ควบคุมได้ดีมากขึ้น ทำงานทันแล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ก็สามารถแชร์ได้นะครับ เผื่อน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะมาอ่านคอมเมนต์ข้างใต้ของโพสต์นี้นะครับ รวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็จะมาตามอ่านด้วยเช่นกันนะครับ หากมีวิธีที่ดีกว่า ผมก็น้อมรับอย่างเต็มที่เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ หากชอบใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe นะ เพื่อนๆ คนอื่นนะครับจะได้มองเห็นคลิปที่เป็นประโยชน์แบบนี้กันต่อไปนะครับ สุดท้ายขอขอบคุณที่ติดตามมาจนจบนะครับ สวัสดีครับผม